แต่ถ้าวาใจ
โอเคครับ
เห็นข้าเข้ามา
ขอกราบสวัสดี เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนทุกท่านนะครับ อยู่กับผมวันนี้เช่นเคยนะครับบอกครูคนเดิมนะ วันนี้ผมจะมาสอน วิธีการ root นะครับ เครื่อง เจ้า lava iris 600 นะครับ วิธีมันง่ายแสนที่จะง่ายนะครับ แค่คุณไปโหลดเจ้าตัวนี้มานะครับ kingroot นี่นะครับ นี่นะครับ
แต่เรื่องผู้หญิง
ให้คุณไปโหลด kingroot มานะครับ เกมเกินไม่เกี่ยวนะครับ อย่าไปสนใจมันนะครับ นี่นะ kingroot ตัวนี้นะครับ เขียนไปนะครับใน Google Chrome หรือเบราว์เซอร์ของคุณนะครับ เขียนไปว่านะครับ kingroot ตามนี้เลยนะครับ พอเขียนไปปุ๊บมันจะมีเว็บขึ้นมานะครับ ก็กดเข้าไปในเว็บนั้นนะครับ มันก็จะมีให้ดาวน์โหลดนะครับ Android คุณตัวไหนนะครับ ต่ำ4 หรือมากกว่า 4 นะครับ มันจะมีบอกนะให้คุณดาวน์โหลดตามตัวนั้นมานะครับ พอคุณดาวน์โหลดเสร็จแล้วคุณก็เข้าไปนะครับ
ถ้าไม่อยากให้มีผลร้ายมาถึง
นะเข้าไปนะครับผมก็เวอร์ชันนี่ครับ นี่คือประสบการณ์ของการ root แล้วนะครับนะ การ root แล้วก็เป็นอย่างนี้แหละครับนะ ตอนแรกมันจะเป็นอะไรนะ จำไม่ค่อยได้นะครับนะ มันจะมีให้เช็ค root หรืออะไรสักอย่างนะครับ พอยังไม่ root ปุ๊บก็กดเข้าไปตรงเนี้ยเนี่ย ตรงแถวๆนี้นะครับ วงกลมๆนะครับ มันจะมีให้กดอยู่นะครับ ว่า root นะครับ นะ root อะไรประมาณนี้ นะครับ พอกด root ปุ๊บ นะครับ ครั้งแรกมันจะไม่ได้นะครับ แล้วกดอีกครั้งหนึ่งนะ ถ้าครั้งสองไม่ได้ก็กดครั้งที่3นะครับ ผมกด2ครั้งได้เลยนะครับผม ตอนแรกประมาณ50 50ปุ๊บ ตอนแรกครั้งแรกนะปุ๊บไม่ได้นะครับ พอครั้งที่2 50 50 50ปุ๊บขึ้น100เลยนะครับนะ นี่เลยครับนะ
ไกลตรง
โอเคสำหรับคลิปนี้ขอกราบลาไปเพียงเท่านี้แหละครับ บ๊ายบาย